เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอลสตีเพื่อนชาวกิโลเมตรทุกคนวันนี้นะครับก็พบกับเล่นก่อนปรับกัน ก็เป็นเล่นก่อนปรับก่อน patch รอบ 2 ของการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของมังกรเนาะซึ่งตัวที่ได้รับการ buff ใน patch หน้าที่ยืนยันมาแล้วก็จะมีทั้งหมด 2 ตัวก็จะเป็นตัวของดาร์คช็อกโก้กับตัวของน้องมะม่วงเนาะซึ่งดาร์คช็อกเนี่ยก็ขอเปิดประเดิมก่อนละกันเนาะซึ่งดาร์คช็อกก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเน้นไปในทางแบบสายทำลายนะ ก็เป็นตัวที่มันเป็นตัวหนึ่งในตัวคลาสสิกของ CookieRun Oven Break เลยแหละเพราะว่ามาตั้งแต่เกมเปิดแล้วเนาะพี่แกก็เคย buff บ้างอยู่หลายครั้งอยู่นะก็ buff candy วิเศษ buff ตอน patch candy แม่มดมามั้งถ้าผมจำไม่ผิดมัน buff มาอีกรอบหนึ่งแล้วก็หายาวเลยเนาะพอมารอบนี้เนี่ยปัจจุบันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งในการ buff ครั้งนี้เนี่ยก็จะได้ skin super epic ด้วยเนาะเป็น skin ที่ 2 ของพี่แกนะเพราะว่า skin ที่ผมใส่อยู่ skin ก็เป็น skin super epic ตั้งแต่แบบยุคแรกเริ่มเลยตั้งแต่ตอนที่พี่แกได้ candy ครั้งแรกแหละ ก็ถือว่า skin นี้เก่ามากนะฮะแล้วตอน patch candy แม่มดอ่ะเหมือนพี่แกจะไม่ได้ skin ด้วยมั้งตอนนั้นจำได้ว่าเหมือนจะไม่ได้ skin ด้วยก็ถือว่าเป็น patch ที่ buff มาแบบแปลกประหลาดนะตอนนั้นเพราะว่าปกติตัว buff ทุกตัวจะได้ skin ไงแต่ว่าดาร์คช็อคเหมือนเป็นลูกเมียน้อยนะ <laughs> buff มาแต่ไม่มี skin นะตอนนั้นพอมารอบนี้นี่ก็โอเคมี skin ละซึ่งตัวดาร์คช็อคเนี่ยความสามารถมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับอะโวคาโดนะต้องพูดว่าอะโวคาโดคล้ายๆดาร์คช็อคเนาะที่มันจะเป็น phase ฟันดาบก็คือพอมันใช้ skill ปุ๊บมันก็จะขยายร่างแล้วก็ทำการกดปุ่มสไลด์เพื่อใช้ดาบฟันทำลายสิ่งกีดขวางแล้วก็ผลิตเป็นเยลลี่ไอพลังงานของมันได้เนาะผมก็ไม่ได้ไปอ่านชื่อเดี๋ยวผมต้องไป cap รูปไปก่อน อ่ะโอเคก็ตัวมันจะเป็นกึ่งๆสายทำลายแล้วก็เป็นตัวกึ่งทำแต้มปกตินะคือที่บอกว่าเป็นกึ่งๆทำลายเนี่ยเพราะว่าความสามารถในการทำลายสิ่งขวางถามว่ามันมีไหมมันก็มี boost แต้มได้มันใช้ candy ในการช่วย boost ทำลายสิ่งขวางได้เพราะมันสร้างสายฟ้าเป็นทางยาวไง แต่ว่าถ้าพูดเรื่องแบบความเน้นทำลายสิ่งขวางผมมองว่ามันเป็นตัวที่แบบไม่ได้เน้นมากขนาดนั้นนะมันจะเน้นทำแต้มจากความสามารถของมันเองอะมันก็เหมือนเป็นอารมณ์เหมือนคุกกี้ทำแต้มทั่วไปแหละ แต่ว่ามันก็จะมีแบบถ้าเล่นทำลายสิ่งขวางได้ด้วยอะไรเงี้ยแต้มก็จะ boost เพิ่มขึ้นมาอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะอ่ะโอเคก็จังหวะของ Dark Shock เนี่ยพี่แกจะเป็นจังหวะ3ขวดเนาะแต่ว่าในด่านนี้เนี่ยด้วยความที่ขวดเลือดอาจจะไกลไปนิดนึงมันก็เลยทำให้ Dark Shock เนี่ยมันต้องการระยะลูกไฟอีกลูกหนึ่งมันถึงจะไปถึงขวดเลือดได้มันเลยเป็นผลที่ผมใส่แผนที่มาเนาะคือตอนแรกไปลองเครื่องยนต์ชิ้นเดียวละ มันไปไม่ถึงนะฮะก็เลยต้องพึ่งบารมีแผนที่เนาะก็พอได้บารมีแผนที่มาช่วยเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปถึงได้แบบพอดีเป๊ะนั่นเองเนาะเลือดอาจจะเหลือเกินมานิดนึงเพราะว่าได้เลือดจากแผนที่ด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรนะผมก็จะเล่นตามปกติไปเนาะซึ่งพี่แกเนี่ยถือว่าจังหวะโดยพื้นฐานเป็นตัวที่จังหวะโอเคอยู่ละแต่ว่า มันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องระยะทางหน่อยถ้าเกิดด่านแบบไกลหน่อยอะไรเงี้ยเพราะพี่แกไม่ใช่ตัวที่ทำระยะได้ไกลเวอร์อะไรเนาะคือตัวมันเองตอนใช้ skill ก็เหมือนจะแบบติด speed หน่อยแต่ก็ไม่ได้แบบวิ่งเร็วเวอร์อะไรขนาดนั้นนะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าอาจจะแบบทำระยะได้ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะซึ่งถามผมว่าผมอยากให้ปรับตรงส่วนไหนคือเรื่องจังหวะผมมองว่ามันโอเคอยู่แล้วไม่ได้แย่ไม่ได้แบบอะไรมากมายแต่สิ่งที่อยากให้ปรับก็คงจะเป็นเรื่องของเพิ่ม speed ตอนใช้ skill หน่อยอะไรเงี้ยมันจะได้ไปเก็บขวดเลือดถึงได้อะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็สัตว์เลี้ยงของพี่แกเนี่ยก็คือมันจะบินไปข้างหน้าแล้วก็ทำการทำให้ทุกอย่างล่องหนเนาะแต่ว่ายังตกหลุมได้อยู่นะแล้วก็ทำการผลิตเป็นเหมือนเยลลี่ลูกไฟวิญญาณเนาะซึ่งเอาจริงๆไหมมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ไม่เข้ากับคุกกี้เลยนะฮะความสามารถไม่เข้ากันเลยคือคุกกี้อ่ะมันไปในเชิงทำลายแต่สัตว์เลี้ยงอ่ะมันทำให้เราผ่านสิ่งขวางคือมันทำให้ทุกอย่างล่องหนดังนั้นบางจังหวะเราอยากทำลายเงี้ยถ้าสัตว์เลี้ยงทำงานพอดีอ่ะถ้าเราไม่ได้ใช้ความสามารถของตัวคุกกี้ในการทำลายอ่ะที่มันทำลายแบบได้ 100% อ่ะมันก็จะข้ามไปเลยเนาะผมก็เลยมองว่ามันก็เป็นความแปลกดีที่ <laughs> คุกกี้คู่หูกับสัตว์เลี้ยงดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เนาะอ่ะแต่ก็เข้าใจได้อยู่มันมาในยุคแรกๆอะเนาะซึ่งมาในยุคแรกๆมันก็แบบอาจจะยังมีความ contrast กันอยู่บ้างอะไรอย่างงี้เนาะมันยังไม่ลงตัวมากไงอ่ะโอเคก็ skill ปิดท้ายไปเนาะ part 2ผมก็ใช้เป็นเฟอร์เรสเนาะก็จบที่659ล้านเนาะก็แต้มน้อยไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าตัวมันก็เก่ามากแล้วเนาะโอเคมาต่อกันที่ด่านที่ M2 กันเนาะด่านที่ M2 อะไรล่ะด่านที่2 M2 กันกับตัวของนครใต้สมุทรชูการ์เทียเนาะก็ในรอบนี้เนี่ยผมจะเล่นทั้งหมดมันก็จะมีตัวของน้องดักช็อกกับน้องมะม่วงถูกไหมซึ่งผมก็จะเล่นในตัวของด่านวงกตแก้วกับตัวของด่านชูการ์เทียเนาะเพราะว่า ด่านวงดนตรีเนี่ยจะไม่ได้เล่นเพราะว่ามันจะโดนเอาออกและในการอัปเดตรอบหน้าดังนั้นก็ไม่รู้จะเล่นไปทำไมเนาะ <laughs> ก็เลยเล่นแค่2ด่านพอเนาะก็เท่ากับว่ารอบนี้จะเล่นทั้งหมด4เซตเนาะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมีพูดถึงกิจกรรมครีมโซดาปิดท้ายด้วยนะ ก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีกิจกรรม collab กับตัวของ Cookie Run Tower of Adventure นะผมซึ่งมันจะมี skin ครีมโซดาระดับ super epic แจกฟรีด้วยถ้าเราไปทำภารกิจแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงวิธีการรับด้วยอ่ะเผื่อใครที่ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำภารกิจตรงไหนรับยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะไปชี้แจงให้นะแต่อาจจะชี้แจงได้แบบไม่อะไรมากเพราะว่าผมก็รับ skin มาเรียบร้อยแล้วไง <laughs> ก็ไปรับมาเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีละกันเดี๋ยวมีมินิรีวิวครีมโซดาปิดท้ายให้นิดๆหน่อยๆเนาะมินิรีวิวนะเพราะว่านั่นแหละ skin มันก็ประมาณนั้นนะช่วงนี้ครีมโซดามันก็ไม่ได้แบบ meta อะไรขนาดนั้นนะเนาะผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีละกันเนาะอ่ะโอเคก็ดาร์กช็อคด่านนี้เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าพี่แกเนี่ยไปถึงขวดเลือดได้ค่อนข้างจะสบายเนาะเพราะว่าด่านนี้นี่ระยะมันสั้นกว่าตัวของด่านห้องวงกตเนาะก็ไอคะแนนทำลายเนี่ยที่เห็นว่า 30,000 เนี่ยอันนี้คือ ตัวดาร์กช็อคเองอ่ะมันทำลายสี่ขวามันได้คะแนนอยู่แล้ว 10,000 นะผมจากการใช้ skill ทำลายเนาะส่วนตัว อีก 20,000 เนี่ยอีก 10,000 มาจากความสามารถไอ พรแคนดี้เนาะแล้วก็อีก 10,000 เนี่ยมาจากกองเชียร์นะก็เท่ากับว่าตัวมันเองอะทำลายสี่ขวางก็ได้แค่ 10,000 เดียวเนาะซึ่งถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะมากก็ อย่างที่บอกไปว่าตัวมันเป็นตัวที่แบบทำลายได้ แต่ว่ามันไม่ได้เน้นมากขนาดนั้น คือมันมีแต้ม boost จากการทำลาย แต่ว่าแต้ม boost ของมันอะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น <laughs> ตัวมันก็เน้นแบบทำแต้มปกติจากความสามารถในการผลิตเยลลี่ของมันมากกว่านะดังนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่า patch หน้าเนี่ยเขาจะมีการ rework skill Dark Shock ให้มีความเป็นสายทำลายมากขึ้นไหม หรืออาจจะเปลี่ยนให้เป็นมีความเป็นตัวแบบสายทำแต้มปกติไปเลยอะไรเงี้ยที่แค่ทำลายสีขวางได้เฉยๆก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะถ้าเกิดกลายเป็นตัวทำลายไปเลยอะไรเงี้ยมันก็จะมีความเฉพาะทางนิดนึงนะพูดถึงทำลายเดี๋ยว patch หน้าเนี่ยตัวใหม่ที่ผมเห็น skill บาร์ช็อกโก้เนี่ยมันก็มาเป็นสายทำลายเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าโอเค patch หน้าเนี่ยถ้าเกิดเขา buff Dark Shock ให้มีความเป็นสายทำลายแบบจ๋าๆมากขึ้นเนี่ยมันก็จะกลายว่า patch หน้าเนี่ยมันก็จะเน้นตัวทำลาย2ตัวเลยนะแต่ก็ต้องรอดูอีกทีผมก็ไม่มั่นใจเนาะถ้าเขาไม่ได้แบบปรับอะไรเลยเพิ่มแค่แต้มอย่างเดียวมันก็มีความเป็นไปได้ไง ถ้าเพิ่มแค่แต้มอย่างเดียวแบบไม่ได้เพิ่มแต้มทำลายด้วยเพิ่มแค่แต้มไอเยลลี่ของ Dark Shock อะไรเงี้ยมันก็ถือว่าโอเคมันก็จะกลายเป็นตัวที่แบบมีความสามารถในการทำลายแต่ก็เน้นทำแต้มปกติมากกว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นตัวที่ดีก็ได้อ่ะก็ต้องรอดูเนาะเพราะว่า Dark Shock มันก็ไม่ได้ buff นานแล้วอะเนาะ แถมเพิ่งกลับมาได้ skin ในรอบหลายปีด้วยก็ถือว่าถ้าเกิด buff มาให้มันใช้งานง่ายก็ถือว่าดีเนาะอ่ะโอเคก็ skill ปิดท้ายไปเนาะ Candy เนี่ยมันกดปิดท้ายไม่ได้นะก็เหมือนกับหลายๆตัวแหละที่ถ้าเลือดหมด Candy มันก็กดไม่ได้เนาะดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าจะมี trick ต้องกด Candy ก่อนตายนะก็เล่นตามปกติได้เลยเนาะอ่ะโอเคก็เรียกเฟอร์เรสลงมาเหมือนเดิมเนาะก็ถ้าเกิดสายทำลายมานี่ผมว่าด่านชูกาเทียน่าจะพอแบบขายดีอยู่นะเพราะว่าสี่ขวางให้ทำลายก็เยอะระดับหนึ่งเลยเนาะ ยิ่งช่วงด่านรองท้ายนี่ก็เรียกได้ว่าสี่ขวางเยอะนะก็ถือว่าตัวทำลายก็น่าจะพอมีสิทธิ์อยู่เนาะส่วนถ้าเป็นด่านห้องวงกตแก้วเนี่ยอันนี้ผมว่ายากนิดนึงเพราะว่าด่านห้องวงกตแก้ว สี่ขวางไม่เยอะมากขนาดนั้นนะ คือมันจะมีช่วงด่าน3ที่แบบไม่มีอะไรให้ทำลายเลยผมก็เลยมองว่าถ้าเป็นตัวสายทำลายก็อาจจะแบบโดนด่านไอ้นี่แกงหรือเปล่าด่านห้องวงกตอะไรอย่างงี้เนาะก็เดาๆไว้เนาะแต่ว่า M3 อาจจะทำมาเป็นสายทำลายให้เล่นดีก็ได้ก็ต้องรอดูอีกทีเนาะอ่ะโอเคก็เฟอร์เรสเนี่ยรอบนี้ผมพกไอ้นี่มาด้วยนะไอ้สมบัติเมล็ดสีเขียวเนาะเป็นสมบัติทำแต้มพื้นฐานใน meta นี้เนาะผมก็เอามาใช้ไม่รู้จะใช้อะไรเพราะว่าสมบัติประจำตัว Dark Shock มันเป็นม้าเขียวไงซึ่งมันเล่นกับผัดแรกได้แต่ว่าผัด2มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไงอ่ะโอเคก็จบที่699นมก็ถ้าแบบสมบัติดีกว่านี้หรือจังหวะดีกว่านี้อะไรเงี้ยก็น่าจะจบที่700ได้เนาะสำหรับตัวของ Dark Shock โอเคมาสู่เซตของน้องมะม่วงกันต่อนะผมก็น้องมะม่วงเนี่ยก็ผมจะใช้เป็นผัด2ลิ้นจี่เนาะเพราะว่าน้องก็จะเป็นจังหวะเก็บกระเลือใหญ่2ขวดเนาะซึ่งมะม่วงเนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เราค่อนข้างจะแบบใช้คำว่าผมคนเดียวแล้วกันนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะมีใครรอน้องหรือเปล่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมก็บ่นมาตลอดว่าเมื่อไหร่มันจะ buff สักทีนะฮะเพราะว่าตัวมันอะมาแบบเข้ากับ patch หลาย patch แต่ว่าไม่ buff สักที เข้ากับ patch หลาย patch แล้วแต่ไม่ได้ buff เลยพอมา patch นี้ก็โอเคอะมันควรอยู่ในจุดที่มันควรจะได้ละซึ่งมันก็ได้จริงๆนะมาโค้งสุดท้ายเลยก็สำหรับตัวของมะม่วงเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเรื่องจังหวะไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่อง skill เยอะนะฮะ คือมะม่วงเนี่ยมันเป็นตัวที่ skill ค่อนข้างจะแบบต้องใช้สมาธิในการเล่นนิดนึงไม่งั้นเนี่ยเรามีโอกาสพลาดได้เนอะก็คือเราต้องไปส่งผู้โดยสารให้ตรงกับไอตัวเกาะเนาะซึ่งเราก็ต้องจำแล้วก็สังเกตให้ดีว่าไอเกาะเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์อะไรแล้วก็ไอผู้โดยสารเนี่ยมันคือตัวไหนเนาะก็หลักๆผมจะวิธีของผมก็คือผมจะจำว่าไอผู้โดยสารตัวเนี้ยมันลงเกาะไหนผมจะจำแบบนี้เอานะ หรือบางคนจะจำเป็นสัญลักษณ์ก็ได้บางคนถนัดจำเป็นตัวคุกกี้อะไรเงี้ยก็ได้เนาะซึ่งที่ผมบอกว่ามะม่วงเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ย ปัญหาเรื่อง skill จังหวะเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นนะคือตัวมันเองทำมาในยุคที่แบบ จังหวะอะไรต่างๆเริ่มลงตัวละแต่สิ่งที่มันค่อนข้างมีปัญหาเนี่ยจะเป็นเรื่องของ จังหวะในการขึ้น bonus time เนาะคือน้องเนี่ยในด่านนี้ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่เดี๋ยวด่านชูการ์เทียเนี่ยปัญหาจะค่อนข้างเห็นชัดเนาะซึ่งไอตัวของมะม่วงเนี่ยมันเป็นตัวที่ skill ค่อนข้างจะแบบมีแอนิเมชันเยอะมี delay เยอะแล้วก็มีความแบบ คือมันจะมีแบบจุดที่มันจะต้องแบบนิ่งบ่อยหรืออะไรบ่อยอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันขึ้น bonus time ปุ๊บอะมันจะมีจังหวะที่ทำให้น้องอะ อาจจะทำให้จังหวะ skill คือเป๋ไปเลยนะฮะอันนี้คือผมประสบพบเจอมาค่อนข้างบ่อยนะจากการที่เคยเล่นมะม่วงแบบด่านเก่าๆคือแบบเอาน้องมาเล่นคิดถึงคิดถึงอะไรเงี้ยเอาไปเล่นด่านที่มี bonus time ปุ๊บแล้วขึ้นโบนัสพร้อม skill พอดีคือโอกาสที่จังหวะจะพังคือสูงมากนะ เป็นตัวที่แบบผมก็แอบอยากให้ปรับเรื่องตรงนี้มากเลยนะคือ มันจะเรียกว่า bug ก็ไม่เชิงอ่ะมันเหมือนเป็นปัญหาของตัว skill คุกกี้มากกว่า แบบพอมันขึ้น bonus time ปุ๊บมันทำให้จังหวะลง skill มาปุ๊บต่อมันเป๋ไงคือมันไม่ได้ลงมาปุ๊บแล้วขึ้นเป๊ะพอดีอ่ะ มันจะมีความแบบ delay แอนิเมชันขึ้นก่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยมีโอกาสที่มันจะเป๋ได้เนาะคือถ้ามันขึ้นในจังหวะที่มันถูกต้องอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ถ้ามันขึ้นในจังหวะที่แบบ skill จุดนั้นพอดีจุดนี้พอดีแล้วมันค้างไปอะไรเงี้ย มันกลายเป็นว่าพอมันขึ้นลงพอมันลงจากโบมาต่อแล้วมันมา skill ต่อ กลายเป็นจังหวะมันเสียก็มีเนาะอันนี้คือเป็นเหตุผลว่าผมมองว่ามะม่วงเนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ควรปรับตรงส่วนนี้มากๆเลยอ่ะก็สมบัติเนี่ยผมใช้เป็น3ทำแต้มล้วนเนาะเพราะว่าใช้ผัด2ลิ้นจี่เนี่ยสามารถไปถึงขวดเลือดได้เนาะก็ถ้าเกิดใส่เครื่องยนต์เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าปัญหาจะมีปัญหาไหมเพราะว่าผมยังไม่ได้ลองเครื่องยนต์นะแต่ถ้าใส่เครื่องยนต์เนี่ยผมกลัวมีปัญหาเพราะว่ามันอาจจะเก็บ bonus time แล้ว skill อยู่พอดีอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้แบบจังหวะการใช้ skill มันเหลื่อมแล้วจะทำให้เสียเลือดเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้เนาะอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังของมะม่วงเนาะซึ่งเนี่ยแหละเป็นส่วนที่ทำให้ผมมองว่ามันควรปรับจริงๆคุกกี้เก่าหลายตัวก็มีปัญหา คุกกี้ใน meta ปัจจุบันหลายตัวจริงๆก็มีปัญหานะ <laughs> แต่ว่าไม่ค่อยมีเยอะเท่าเมื่อก่อนละถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่โอ้มีหลายตัวนะฮะถ้าตัวที่ผมจำได้แม่นๆอีกตัวก็จะมีบงบงนะช็อกโกแลตบงบงตัวนั้นก็มีปัญหาเวลาถ้าเกิด skill อยู่แล้วขึ้นโบนัสระหว่างกลางคันพอดีอะไรเงี้ยลงมาปุ๊บจะเสีย delay เยอะขึ้นนะฮะ ไอจอมโจรคุณธรรมก็เป็นเหมือนกันหลายๆตัวก็เป็นนะไซบอกก็เป็นนะ ก็ทำให้ผมมองว่าถ้าเกิดเขาปรับได้ก็จะดีนะมันจะช่วยให้ง่ายขึ้นนะอ่ะโอเคก็บ่นมาเยอะแล้วก็มาพูดถึงผัด2กันบ้างลิ้นจี่นะหลายคนก็จะเห็นว่า ได้ skin ใหม่มาแล้วนะฮะกว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็นวันท้ายเลยนะฮะ แล้วคือไม่ได้ได้มาแบบดวงดีเลยนะคือเปิดแรกมานะฮะ <laughs> แลกมานะก็โดนไปจุกๆ180ดาวเกลือ2ตัวนะรอบนี้โอเค skill ปิดท้ายไปนะผมก็จบที่688เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด่านถัดไปเซตสุดท้ายกันดีกว่านะครับมาสู่เซตสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วเนาะก็จะเป็นตัวของน้องมะม่วงในด่านชูการ์เทียกันเนาะก็ในด่านชูการ์เทียเนี่ยผมจะใส่เครื่องยนต์มาด้วยเนาะแล้วก็สมบัติเนี่ยอันนี้ผมลืมบอกไปว่าน้องเนี่ย ผมใส่ต้นมะพร้าวมาเพราะว่ามันมี combo เฉยๆนะแต่จริงๆเดี๋ยวคลิปตอนเล่นจริงเนี่ยก็น่าจะมีปรับสมบัติกันอีกทีแหละเพราะว่าต้นมะพร้าวมันก็สมบัติเก่าแล้วเนาะก็ผมเพิ่งมารู้เหมือนกันตอนมานั่งจัดเซตว่ามันมี combo กับต้นมะพร้าว <laughs> เพราะว่าตอนที่ต้นมะพร้าวมามันไม่ได้เขียนบอกไว้ไงว่ามันมี combo หรือมันเขียนบอกไว้แต่ผมลืมวะเพราะว่าตอนนั้นมะม่วงมันก็ยังไม่ได้ buff ด้วยไง ก็เลยไม่รู้ว่ามันมี combo กันนะคืออาจจะรู้แต่ลืมไปแล้วหรือเปล่า อาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะฮะเพราะว่ามันก็นานมาแล้วนะคือต้นมะพร้าวอ่ะเข้ามาแบบเป็นครึ่งค่อนปีแล้ว <laughs> เป็นค่อนปีแล้วแต่ว่ามะม่วงยังไม่ได้ buff เลยทั้งที่มี combo ไม่รู้ว่าพอ dev ตั้งใจเขาจะให้มันมี combo ด้วยหรือเปล่าเนาะผมก็เลยแบบแอบงงๆเหมือนกันว่าอุตส่าห์ทำ combo มาให้แต่กว่าจะ buff ตัวละครมาก็คือสมบัติมันตกยุคตก meta ไปแล้วนะ อ่ะแต่อย่างน้อยน้องก็ยังมีไอ้น้ำผลไม้อยู่เนาะซึ่งไอตัวมะม่วงเนี่ยก็มีสมบัติที่พอทำแต้มได้โอเค combo ทั้ง2ชิ้นเลยนะคือมะพร้าวถึงจะบอกว่าตก meta แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะก็ยังเป็นสมบัติที่พอเอามาหยิบใช้ได้อยู่ถ้าเกิดมี combo มันก็พอ boost แต้มได้นะส่วนน้ำผลไม้เนี่ยมันก็เป็นสมบัติที่ถามว่ามันตกยุคไปแล้วไหมก็จริงๆก็ตก meta ไปแล้วแหละแต่ว่าถ้ามี combo อยู่ก็พอใช้ได้เนาะอารมณ์เหมือนครีมโซดาถ้าหยิบมาใช้คู่กันมันก็ใช้ได้ดีระดับหนึ่งเนาะโอเคอย่างที่เห็นว่าน้องมะม่วงเนี่ยด่านนี้เนี่ยมันจะเข้าโบตอนใช้ skill พอดีเนาะซึ่งถ้าเข้าในจังหวะนี้เนี่ยตอนที่แบบยังไม่ได้แบบอยู่ในระหว่างครึ่งค่อนทาง skill อะไรเงี้ยจะไม่มีปัญหาอะไรมากเนาะแต่ว่าถามว่ามันจะมี bug ไหมผมมองว่ามันเป็น bug ละกันก็คือตอนจบ skill เนี่ยปกติมะม่วงเนี่ยมันจะมีแบบโบกมือ bye bye แบบนิ่งๆแป๊บหนึ่งถูกไหมแต่พอหลังจากนี้เนี่ย skill มันจะเหมือนมี bug นะผมก็คือ skill เนี่ยพอมันจบปุ๊บมันคือมันจบไปเลยนะมันจะไม่มีแบบแอนิเมชัน delay ปิดท้ายเลยนะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือมันเป็นหลังจากที่เนี่ยลง bonus time นะทุกคนจะสังเกตว่าไอ้ตรงจังหวะท้ายที่มวยไทยลงไอ้เกาะไปแล้วอะ ไอ้มะม่วงมันจะไม่หันมา bye bye นะคือมันวิ่งต่อจบ skill แบบปรูดวิ่งไปเลยนะฮะก็ผมมองว่ามันน่าจะเป็น bug นะเพราะปกติมันต้องแบบมีแอนิเมชันโบกมือลา bye bye อะไรอย่างงี้เนาะก็นั่นแหละก็เป็นถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างมีปัญหากับ bonus time แบบเยอะแบบเยอะมากๆเลยก็ตอนแรกด่านนี้ผมเล่นแบบไม่มีเครื่องยนต์แล้วปรากฏว่าจังหวะคือเละมาก <laughs> จังหวะมันเละมากนะฮะคือเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ละกันเพราะว่าพอผมเล่นแบบไอ้นี่ไปปุ๊บอะเล่นแบบไม่มีเครื่องยนต์ไปปุ๊บอะปรากฏว่ามันขึ้นโบพร้อมกับตอน skill ตอนจังหวะที่มันเป็นไอ้พายเรือหนีไอ้ ไอเกาะที่มันเป็นคนป่าพอดีอะซึ่งมันกลายเป็นว่าพอมันขึ้นโบไปปุ๊บอะ มันกลายเป็นว่ามัน skip ไอตรงจังหวะนั้นทิ้งไปเลย แล้วก็ไปส่งเกาะสุดท้ายแบบทันทีเลย ก็คือแปลกๆมากนะก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวที่มีปัญหากับ bonus time เยอะมากเลยนะมะม่วงเนี่ยผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดเขาปรับได้ก็จะดีมากเพราะว่านั่นแหละถ้าเกิดไม่ปรับมาเนี่ยจะมีปัญหาในการเล่นเยอะ มันจะกลายเป็นตัวที่มีปัญหาในการเล่นเยอะไปแทนเนาะอ่ะแต่ว่าพอเล่นเครื่องยนต์ปุ๊บเนี่ยก็จะไม่มีปัญหานะเพราะว่ามันไม่ติด delay ไอ้ตรงส่วนนั้นละมันเข้าโบในตอนก่อนที่มันจะแบบเริ่ม skill แบบจริงๆจังๆพอดีไงอ่ะโอเคก็ผลัด2ผมก็ใช้เป็นลิ้นจี่เหมือนเคยเนาะลิ้นจี่ก็แบกรับจบไปนะก็อย่างที่บอกไปว่ารอบนี้นี่ก็คือโดนเต็มเต็ม max นะฮะ180 ดาวเกลือ2ตัวซึ่งก็โดนลิ้นจี่ไปก็หลายหลายบาทอยู่นะ <laughs> ก็ไปเติมเพิ่มมานะฮะ ส่วนน้องแซงนี่ก็เก็บเข้ากรุไปก่อนนะตอนนี้น้องแซงผมก็ไม่ไหวแล้วนะผมก็ save ลูกบาศก์จริงๆยังเหลือลูกบาศก์ไว้แหละแต่ผมจะ save ไว้เหลือเอาไปเปิดรอบหน้านะถ้าเกิดได้ก็ดีไม่ได้ก็ค่อยสะสมไปเรื่อยๆเพราะว่ารอบนี้คือมันต้องเปิด skin legendary ไงมันก็เลยแบบเจ็บตัวนิดนึงนะก็ไม่แปลกอะไรที่รอบนี้ผมก็เลยแบบอ่ะกะว่ารอเก็บไว้รอบหน้าแล้วกันคือจริงๆมันจะเปิดไปเลยเอาหีบก็ได้แต่ผมมองว่าหีบ season มันก็ไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นนะของรางวัลมันไม่ได้การันตีขนาดนั้นไงผมก็เลยคิดว่าไม่เอาดีกว่าเนาะอ่ะโอเคนิจิก็ skill ปิดท้ายไปเนาะก็มาดูกันว่าจะจบเท่าไหร่เนาะก็จบที่709ล้านผมก็จบแต้มดีกว่าดาร์กช็อคเนาะสำหรับตัวของเซตมะม่วงนะฮะจบกันไปแล้วนะผมสำหรับการเล่นก่อนปรับเนาะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยยังไม่จบนะก็จะมาพูดถึงน้อง skin ครีมโซดาใหม่ที่เราสามารถรับได้จากกิจกรรมของ Cookie Run Tower Adventure ฉลองครบรอบ1ปีนั่นเองนะก็สำหรับกิจกรรม Tower of Adventure ฉลองครบรอบ1ปีเนี่ยมันก็จะมี quest ให้ทำเนาะโดยเราต้องทำการโหลดตัวของเกม Cookie Run Tower Adventure เนี่ยมาเล่นเนาะแล้วก็ทำ quest ที่กำหนดเอาไว้เราก็จะสามารถได้รับ skin ก็จะมีคริสตัลตัวของ skin คุกกี้ skin สัตว์เลี้ยงแล้วก็ลูกบาศก์สายรุ้งสามารถรับได้เนาะแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึง quest กันเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงการ login กันก่อนเนาะก็สำหรับตัวของการ login เนี่ยเราต้องทำการเช็คให้ดีก่อนนะว่าเราผูกอะไรเอาไว้เนาะก็ให้เรามาดูที่ตั้งค่าฟันเฟืองแล้วก็มาดูที่ข้อมูล Dev Play เนาะก็กดเข้าไปดูข้อมูล Dev Play แล้วก็ login อะไรให้เรียบร้อยเนาะหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเข้าตัวของ Tower Adventure เนี่ยเราก็ใช้เมลเดียวกันกับที่ผูกกับ Dev Play ไว้อะในการ login เข้าตัวของ Tower Adventure เนาะทีนี้มันก็จะ sync กันได้ละก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ quest ในตัวของเกม Tower Adventure กันดีกว่านะครับโอเคก็หลังจากที่เราโหลดตัวเกมมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็ login ด้วยเมลที่เราผูกไว้กับ Dev Play เนาะทีนี้เนี่ยเกมก็จะ sync กันอย่างที่บอกไปเนาะเราก็ทำการเข้าเกมมาเนาะหลังจากที่เข้าเกมมาเนี่ยเกมก็น่าจะมีแบบ tutorial อะไรให้นะเราก็ไปเคลียร์ให้เรียบร้อยเนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้มาทำการรับรางวัลก็จะเป็นตัวของคุกกี้รสซันเดย์นะผมซึ่งก็คือไอ้คุกกี้ที่ผมตั้งเป็นตัวหน้ ล็อบบี้เนี่ยแหละ น้องเนี่ยก็จะอยู่ในกล่องจดหมายนะ เกมก็จะแจกให้ฟรีมาเลย 1 ตัวนะครับเราก็รับมาแล้วก็เอาไปใช้ในการทำภารกิจเนาะสำหรับการทำภารกิจเนี่ยภารกิจจะมีทั้งหมด 5 ขั้นนะผมแล้วก็จะเป็นภารกิจแบบขั้นบันไดนะก็ต้องเคลียร์ไปเรื่อยๆนะผมก็จะได้รับรางวัลตามขั้นนะสำหรับภารกิจแรกนะผมให้เคลียร์โหมดเนื้อเรื่อง1-3เนาะก็ให้เรามาเคลียร์ตัวโหมดเนื้อเรื่องอันนี้ที่เป็นรถไฟสีเขียวๆปุ่มนี้นะผมมันก็จะมีให้เลือก single play กับ multiplay ถ้าใครเล่นคนเดียวก็กด single play ไปเลยนะ แต่ถ้าใครมีเพื่อนก็กด multiplay ได้นะผมพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็เคลียร์เนื้อเรื่องไปจนถึงไอ-3ที่ผมวงไว้อันนี้นะ ก็จะได้รางวัลขั้นแรกเป็นตัวของคุกกี้ครีมโซดาสัตว์เลี้ยงฟองบุ๋งบุ๋งแล้วก็คริสตัลอีก 1,000 อันนะ quest ขั้นที่ 2 ก็จะเป็นการเคลียร์ dungeon แห่งการเติบโตก็เลื่อนมาที่ฝั่งนี้เนาะก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะ dungeon แห่งการเติบโตก็คือไออันสีส้มอันนี้เนาะกดเข้าไปนะเราก็ทำการเคลียร์ป่าผึ้งหกเหลี่ยมนะ ก็เคลียร์ให้ได้ถึงระดับ3เนาะถ้าเคลียร์ระดับ 3สำเร็จเนี่ยก็จะได้รับรางวัลเป็น skin สัตว์เลี้ยงฟองบุ๋งบุ๋งเนาะรางวัลขั้นต่อมาเนาะก็จะเป็น quest ให้อัปเกรดคุกกี้รสซันเดย์ให้ถึงเลเวล30 เราก็ย้อนกลับมาที่หน้าล็อบบี้เนาะแล้วก็มาอัปเกรดตัวของคุกกี้เนาะซึ่งคุกกี้เนี่ยก็จะอยู่ในตัวของคุกกี้ของฉันมุมนี้นะ แล้วก็กดเข้าไปอัพเลเวลน้องให้เกินเลเวล30นะผมก็จะได้ quest ขั้น 3 และรางวัลก็จะเป็น 1,000 คริสตัล ต่อมามาที่ขั้นที่4นะผมก็กลับมาที่โหมดกันอีกครั้งหนึ่งก็สำหรับขั้นที่4เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นอันที่ quest ที่น่าจะยากที่สุดแล้วแหละ ก็คือให้เคลียร์โหมด raid 3 ครั้งนะผมก็คือให้เข้ามาที่โหมด raid ก็คืออยู่ตรงมุมซ้ายบนก็เข้าไปที่โหมดอันนี้เนาะให้เราทำการเคลียร์ quest ขั้น3นะผมก็คือมันจะมี 1 2 3 4 5ถูกไหมเราก็ต้องเคลียร์อันที่3เนาะให้ครบ 3 ครั้งนะก็จะได้รางวัลขั้นที่ 4 ก็จะเป็น 1,000 ลูกบาศก์เนาะส่วนขั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นให้เล่นโหมดยุทธการป้องกันก็คือไออันสีชมพูตรงนี้ที่มีน้องซันเดย์กับตัวกล้าหาญเนี่ยก็ให้เล่นโหมดนี้ด้วยคุกกี้ตัวอะไรก็ได้เนาะจะเล่นด้วยตัวน้องซันเดย์ก็ได้ จะเล่นตัวที่เราสุ่มได้มาก็ได้ คือไม่ต้องเคลียร์ก็ได้นะ อันนี้ผมไปเล่นมาผมก็ไม่ได้เคลียร์แต่ก็ได้ quest รางวัลเหมือนกันเนาะถ้าเราทำ quest อันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้รางวัลเป็น skin ของน้องครีมโซดาเนาะสำหรับ quest ทั้ง 5 ก็จะมีประมาณนี้เนาะซึ่งเวลาในการเคลียร์เนี่ยก็เคลียร์แป๊บเดียวนะ ใช้เวลาประมาณแบบชั่วโมงนิดๆก็เคลียร์ได้แล้วเนาะแล้วก็อันนี้ข้อควรระวังย้ำไว้อีกทีหนึ่งเนาะว่าให้ login เมลให้มันตรงกับ DevPlay ที่เรา login กับตัวของคุกกี้รันศึกคุกกี้หนีเตาอบไว้นะ ถ้ามันไม่ตรงเนี่ยรางวัลมันจะไม่ส่งไปที่ ID คุกกี้รันของเราเนาะอันนี้เป็นข้อควรระวังเนาะรางวัลเนี่ยก็จะส่งมาที่กล่องจดหมายอย่างที่บอกเนาะเราก็สามารถกดรับได้นะผมไปทำ quest ให้เรียบร้อยนะ เพราะว่า skin นี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็น skin limited ที่น่าจะไม่กลับมาอีกถ้าเกิดหมดกิจกรรมไปเนาะแถมมันเป็น skin ระดับ super epic เลยนะ มันก็มีบวกคะแนนอะไรค่อนข้างดีเนาะก็น่าจะเป็นคุกกี้ epic ตัวแรกเลยมั้งที่มี skin แดงเกิน 3 อันนะแบบ skin แดงขึ้นไปอ่ะเพราะว่าถ้าเป็นก่อนหน้านี้ก็จะมีแสงจันทร์ที่มี skin แดง 3 อันกับ skin legend skin ทองอีก 1 ถูกไหมส่วนผู้อัคคีก็มี skin legend skin ทอง 2 แล้วก็ skin แดงอีก2นะก็ถือว่าเป็น epic ตัวแรกที่ค่อนข้างจะได้ privilege พอสมควรนะ ก็ก่อนที่จะจากไปเดี๋ยวผมจะมีตัวของคลิปรีวิวเล็กๆ น้อยๆนะผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ก็ไว้เจอกันใหม่อัปเดตหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย